เอลนีโญนะฮะท่านผู้ชมฮะภัยแล้งที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ ตอนนี้เห็นผลชัดๆเลยนะฮะกับราคาข้าวในตลาดโลกโอ้โหพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าพวกน้ำตาลอะไรอีกนะครับที่เดี๋ยวทยอยปรับขึ้นเดี๋ยววันนี้พูดคุยกันนะครับว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรและส่งผลดีผลเสียต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างนะครับคนในประเทศไทยเองต้องจ่ายเงินซื้อข้าวแพงมากขึ้นหรือไม่นะครับคุยกับคุณเอกราชตรีลบผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการผลิตและการตลาดอยู่ในสายกับผมนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณปนุพงศ์ครับ
ครับคุณเอกราชสิ่งที่คนไทยก็คงกังวลใจเนาะเราเนี่ยอาชีพหลักคือปลูกข้าวทำนาแต่ตอนนี้ราคาตลาดโลกมันสูงเป็นประวัติการเลย กลัวจะเหมือนทุเรียนจังเลยพี่ก็คือเวลาส่งออกเนี่ยได้ราคาดีๆ ทุเรียนในประเทศก็ส่งออกกันไปทั้งหมดเลยกลายเป็นว่าคนในประเทศกินทุเรียนราคาสูงมากข้าวไทยมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศผู้ปลูกข้าวนะครับซึ่ง
ครับ
เราก็ทราบมาดีว่าเรามีพื้นที่ปลูกข้าวเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยประชากรของเราเองร้อยละ46นะครับก็อยู่ในอาชีพการปลูกข้าวนะครับ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาโดยตลอดครับเรามีการผลิตข้าวเกินความต้องการบริโภคในประเทศอยู่แล้วครับนะครับอย่างไรก็ดีครับ
อืม
ที่เราปรากฏเหตุการณ์ที่ว่าราคาข้าวเพิ่มสูงขึ้นอันเนื่องมาจากความต้องการตลาดโลกเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ทั้งในส่วนของประเทศอินเดียเองนะครับที่มีการระงับการส่งออกข้าวยกเว้นพันธุ์บาสมาตินะครับ
อืม
ต้อง ทางเวียดนามเองก็ได้ลดการส่งออกข้าวลงครับเลยทำให้เป็นโอกาสอันดีของข้าวไทยครับที่ทำให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นครับแต่ก็ดีครับปรากฏการณ์เอลนีโญครับก็ส่วนหนึ่งก็จะส่งผลต่อข้าวไทยเช่นเดียวกันนะครับแต่ด้วยการส่งผลกระทบเนี่ยก็จะส่งผลกระทบในลักษณะของคุณภาพข้าวกับปริมาณผลผลิตข้าวนะครับซึ่งเราคาดการณ์ว่านะครับผลผลิตข้าวในปี
อืม
66 นะครับในปีนี้ครับก็จะลดลงไปจากปี 65 เพียงเล็กน้อยครับประมาณสัก 2.3% นะครับซึ่งข้าวนาปีเราก็น่าจะมีผลผลิตอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวสักครู่นะครับผมหยิบตัวเลขนิดนึงนะครับ
อืม ครับ
ข้าวนาปีเราน่าจะมีตัวเลขผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 25.76 ล้านตันนะครับก็ปรับลดไปจากปีที่ผ่านมาประมาณ 2.36% นะครับแต่ผลกระทบที่จะเกิดเห็นได้ชัดก็จะเกิดผลกระทบจากเอลนีโญครับกับผลผลิตข้าวนาปรังนะครับซึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงไม่มาตามช่วงฤดูกาลในช่วงผลิตข้าวนาปรังเราก็คาดว่า
อืม
พื้นที่ปลูกข้าวนาปังลดลงไปนะครับโดยที่ผลผลิตจะอยู่ที่ประมาณ 4.79 ล้านตันนะครับแล้วก็ลดลงจากปีแล้วไปครับอยู่ที่ 34.72% นะครับอันนี้ในส่วนของผลิตนะครับอย่างไรก็ดีครับผลผลิตที่ลดลงไป ที่ว่าครับยังไม่ได้ส่งผลกระทบในเรื่องของปริมาณข้าวในประเทศครับซึ่งปริมาณข้าวประเทศก็มีเพียงพอในการบริโภคครับซึ่งในประเทศเองเราบริโภคข้าวกันเองในประเทศประมาณ10
ครับ โอเค
ล้านตันนะครับที่เหลือแล้วก็ส่งออกนะครับนั้น
โอเค
จะคลายจะประเด็นคือคลายความกังวลไปได้ว่า
โอเค
ในเรื่องของปริมาณเพียงพอครับนะครับ
ครับแล้วตลาดโลกราคาสูงขึ้นราคาข้าวในตลาดบ้านเราจะแพงขึ้นตามไหมครับมันมีความสัมพันธ์กันไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับเราเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวครับเมื่อทิศทางราคาตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้นครับ ก็เห็นส่งผลดีกับเกษตรกรชาวไทยครับที่สามารถขายข้าวได้ราคาดีขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีครับข้าวเป็นสินค้าที่ควบคุมราคานะครับโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งก็จะมีการควบคุมราคาไม่ให้กระทบกับผู้บริโภคชาวไทยมาในประเทศครับแต่ส่งผลดีกับพี่น้องเกษตรกรครับราคาดีขึ้นครับ
อืม โอเค ครับ ราคาดีขึ้นนี่เกษตรกรได้เงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะไม่ใช่ไปอยู่ตรงคนกลางนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับวันนี้ครับราคาข้าวอย่างเช่นตัวอย่างนะครับราคาข้าวหอมมะลิครับเกษตรกรได้ราคาเพิ่มขึ้นปีที่แล้วราคาอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทนะครับนี่คือราคาข้าวหอมมะลินะครับส่วนราคาข้าวเปลือกความชื้น 5% ครับราคาอยู่ที่ 11,100 บาทนะครับก็อย่างช่วงเวลาเดียวกันปีที่แล้วราคาอยู่ที่ 8,000 นะครับอันนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างมากนะครับก็เป็นผลดีกับเรื่องเกษตรกรครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ในเรื่องของผลผลิตต่อไร่ครับต้องพยายามที่จะไม่ลดลงไปเพื่อให้รายได้เกษตรกรเขายังคงดีขึ้นอยู่เดิมครับผม
โอเค ครับคุณเอกราชครับแล้วถ้าพูดถึงภาพรวมเลยนะฮะเอลนีโญณขณะนี้เนี่ยภาคการผลิตสินค้าเกษตรไทยตอนนี้เราเดือดร้อนหรือว่าได้รับผลกระทบหนักไหมครับ
ก่อนจะพูดถึงภาพรวมนะครับผมขออนุญาตให้ทราบถึงสถานการณ์ของผลกระทบนิดหนึ่งในเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลที่จะเกิดขึ้นในภาพรวมภาคเกษตรครับ
ครับ
แน่นอนครับปรากฏการณ์เอลนีโญย่อมส่งผลกับการผลิตภาคเกษตรแล้วครับเพราะว่า จากการที่เกิดเอลนีโญก็คือในเรื่องของการที่ทำให้เกิดฝนตกน้อยนะครับมีปริมาณน้ำน้อยลงอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเกิดโรคระบาดก็จะเกิดได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่า ไม่ว่าโรคแมลงต่างครับเขาจะชอบอากาศร้อนนะครับซึ่งผลต่างๆเหล่านี้ครับจะส่งผลโดยตรงต่อภาคผลิตภาคเกษตรอยู่แล้วเพราะว่าประเทศไทยเองเป็นประเทศที่พึ่งพาในเรื่องของ ธรรมชาตินะครับในการที่เป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตภาคเกษตรนะครับโดยส่งผลกระทบโดยตรงก็คือในเรื่องของ พืชเนี่ยนะครับในเรื่องโดยตรงเลยนะครับซึ่งในภาพรวมก็จะลดลงไปในเรื่องของปริมาณผลผลิตนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ ลดลงไปในสัดส่วนที่ไม่น่าจะแตกต่างจากปีที่ผ่านมามากนักนะครับก็คือน่าจะอยู่ในช่วงระหว่าง 2.3% ถึง 6% นะครับในปริมาณลดลงไปยกเว้นข้าวนาปังครับซึ่งเป็นพืชที่ใช้น้ำมากนะครับในการผลิตครับในการเกษตรนะครับก็เราคาดการณ์ว่านะครับพื้นที่ที่รับผลกระทบจากการที่เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญครับก็จะมีพื้นที่รับผลกระทบประมาณสัก
ครับ
3.21 3,210,000 ไร่นะครับที่จะได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับในพื้นที่3จังหวัดครับเป็นภาคเหนือ17จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ8จังหวัดแล้วก็ภาคกลาง7จังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งสถานการณ์น้ำณเวลานี้ครับตามที่กรมชลประทานได้คาดการณ์ไว้ครับก็คาดการณ์ว่าปี66นี้ครับปริมาณน้ำจะน้อยกว่าปี65นะครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่ง ปริมาณน้ำขณะนี้ครับ35แห่งของอ่างเก็บน้ำที่มีอยู่ครับมีปริมาณน้ำนะครับประมาณ 23,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็นร้อยละ 48% ของความจุอ่างนะครับซึ่งน้อยกว่าปี65ที่มีปริมาณน้ำนะครับ น้อยกว่าประมาณ 13,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำสำคัญ4อ่าง4เขื่อนหลักของประเทศไทยครับมีลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับขณะนี้มีปริมาณน้ำประมาณ 6,900 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น
อืม
31% ครับซึ่งน้อยกว่าปี65ครับประมาณ
ครับ
7,100 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับอันนี้ก็เห็นได้ว่าในเรื่องของปริมาณน้ำนี่ค่อนข้างแตกต่าง จากปีที่ผ่านมานะครับซึ่งจากปริมาณที่แตกต่างก็ต้องจะทำให้เกิดผลในเรื่องของ การผลิตแน่นอนครับก็คือในเรื่องของการพึ่งพาน้ำในการผลิตภาคเกษตรนะครับ
อืม
ซึ่งในส่วนของข้าวนาปีผมเรียนแล้วว่าข้าวนาปีก็คาดว่าจะมีผลผลิตลดลงไปประมาณ 2.3% นะครับก็ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 25,706 7 โทษทีครับ 25.76 ล้านตันนะครับ
ครับ
สำหรับข้าวนาปรังอย่างที่ผมแจ้งมาแล้วว่าผลผลิตจะอยู่ที่ประมาณ 4.79 ล้านตันก็ลดลงไปค่อนข้างมากถ้าเกิดกรณีที่มีฝนทิ้งช่วงจริงๆนะครับก็ลดลงไปสัก 34% นะครับกรณีของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับก็คาดการณ์ว่าจะมีผลผลิตอยู่ที่
อืม
4.77 ล้านตันก็ลดลงจากปีที่ผ่านมาเล็กน้อยครับประมาณ 2.6%
ครับ
นะครับ สำหรับในส่วนของมันสำปะหลังนะครับอันนี้ก็คาดการณ์ว่าผลผลิตก็จะลดลงจากปีที่ผ่านมาเล็กน้อยครับที่ประมาณ 4.27% จากปีที่ผ่านมาครับจากนี้เราคาดการณ์ว่าผลผลิตมันสำปะหลังอยู่ที่ 32 ล้านตันนะครับซึ่ง ผลผลิตที่ลดลงไปอันนี้เป็นผลมาจากส่วนหนึ่งมาจากการเกิดโรคระบาดโรคใบด่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีของปาล์มน้ำมันนะครับก็คิดว่าผลผลิตก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ
18.09 ล้านตันครับลดลงไปประมาณ 5% นะครับสำหรับ ตัวผลไม้ก็จะ
คุณเอกราชเดี๋ยวเราเอาเฉพาะบางส่วนก็ได้ฮะเอาเป็นยกตัวอย่างบางส่วนนะครับ
ได้ครับได้ครับ ครับผมครับผม
ทีนี้คุณเอกราช ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่ออกมายืนยันฟันธงว่าเอลนีโญจะอยู่กับภูมิภาคเราเนี่ยนานแค่ไหนทีนี้อย่างทางสสก.เองเนี่ยมีการวิเคราะห์ฉากทัศน์ที่แย่ที่สุดไหมครับว่าถ้ามันอยู่
ครับผม
2-3 ปีเนี่ยหน้า 2-3 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะฮะ
อ๋อครับณเวลานี้เรายังไม่ได้คาดการณ์ในระยะยาวครับเรามีการวิเคราะห์เพียงระยะสั้นขณะนี้ที่เราคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปี 66 และ 67 ครับอันนี้เดี๋ยวเราคงต้องมาวางแผนกันต่อไปนะครับว่าถ้าเกิดมันอยู่ยาวจริงๆจะเกิดผลกระทบอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆครับถ้าเกิดอยู่ยาวอย่างที่ผมเรียนว่า
อ๋อ ครับ
ด้วยตัวสินค้าเกษตรเองเป็นสินค้าที่ต้องอาศัยธรรมชาติเป็นหลักนะครับ
อืม
แล้วการที่เหตุการณ์ที่ว่าเราใช้ เรามีน้ำน้อยก็ส่งผลโดยตรงต่อการปลูกข้าวแน่นอนครับเพราะข้าวเป็นพืชที่เราใช้น้ำค่อนข้างมากนะครับกับอีกตัวหนึ่งที่จะกระทบในปีถัดไปก็คือในเรื่องของผลไม้
ครับ
นะครับเพราะว่าผลไม้ เขาต้องการน้ำในช่วงที่ติดดอกและออกผลนะครับถ้าเกิดน้ำฝนไม่มาหรือน้ำไม่เพียงพอในช่วงติดดอกครับจะส่งผลให้ดอกและผลนี่ร่วงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่จะสืบเนื่องต่อในปีถัดไปนะครับก็
เพราะฉะนั้นถ้าเอลนิโยลากยาวมากกว่า1ปีขึ้นไปก็เท่ากับว่ามีโอกาสที่เราจะเห็นสินค้าเกษตรของไทยในหลายๆชนิดที่ผลผลิตไม่เพียงพอราคาก็จะสูงขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ครับก็คือมีผลผลิตที่อาจจะไม่เพียงพอต่อการส่งออกแต่มีปริมาณเพียงพอต่อการบริโภคในประเทศนะครับซึ่งถ้าเกิดมีการ
อ๋อ
เกิดเหตุการณ์มากกว่า1ปีครับ
ครับ
ก็จะส่งผลในพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานเป็นส่วนใหญ่นะครับ
โอเค อย่างนี้มาตรการพยุงราคายังจำเป็นอยู่ไหมฮะณปัจจุบันนี้อะครับ
ครับในส่วนของมาตรการพยุงราคา คงเป็นมาตรการระยะสั้นที่จะนำมาใช้ในการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับซึ่ง เป็นมาตรการที่เข้าไปดูแลเกษตรกรเฉพาะช่วงเวลานะครับอันนี้ก็คงต้องดูแนวโน้มทิศทางที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับถามว่ามีความจำเป็นไหมมีความจำเป็นในระยะสั้นที่จะดูแลเกษตรกรครับ เพียงแต่ว่าคงไม่ใช่มาตรการถาวรนะครับ
อันนี้ขึ้น ไม่ใช่ถาวรเป็นระยะสั้นนะฮะแบบเฉพาะหน้า
ใช่ครับซึ่งวันนี้เองถามว่าเรามีมาตรการดูแลเรื่องพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของภัยธรรมชาติอยู่ไหม
ครับ
เรามีมาตรการเยียวยาเรื่องภัยธรรมชาติอยู่นะครับ
เอ๊ะรัฐบาลเปลี่ยนนโยบายพวกนี้จะเปลี่ยนไหมครับ
ครับผมคิดว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนจะเข้ามาที่จะดูแลประเทศนะครับก็ยังคงให้ความสำคัญในเรื่องของภาคเกษตรเป็นหลักครับเพราะว่าประชาชนคนไทยนะครับส่วนใหญ่อยู่ในภาคเกษตรกรรมนะครับเราจะเห็นได้ว่า ตลอดรัฐบาลที่ผ่านมาทุกๆยุคสมัยครับก็จะให้ความสำคัญภาคเกษตรนะครับก็
อืม ครับ
จะเน้นในเรื่องของการที่ดูแลน้องเกษตรกรให้มีความอยู่ดีกินดีนะครับดูแลเรื่องของราคาสินค้านะครับซึ่งแม้แต่รัฐบาลของท่านเศรษฐาทวีสินที่เข้ามา ดูแลขณะนี้ครับจากถ้าดูจากการแถลงนโยบายเมื่อวันที่ 11 12 ที่ผ่านมาครับท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะดูแลเกษตรกรนะครับโดยใช้นโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับอันนี้ก็เห็นได้ว่ายังคงมีการดูแลพี่น้องเกษตรกรทั้งในเรื่องของราคาทั้งในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการลดต้นทุนการผลิตและการดูแลเรื่องรายได้เกษตรกรครับ
อืม โอเคหลังจากนี้อาจจะไม่ได้ยินคำว่าตลาดนำการผลิตคือก็ยังใช้อยู่เพียงแต่ว่าก็จะชูคำว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
เพิ่มรายได้ ใช่ครับใช่ครับ
ครับเอาละฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะฮะพูดง่ายๆคือถ้าเป็นสินค้าหลักตอนนี้อย่างข้าวไทยนะฮะเราเพียงพอในการบริโภคภายในประเทศแล้วก็ส่งออกด้วยนะครับเป็นแต่ว่าผลผลิตในปี 66 เนี่ย ทางข้าวนาปีก็ลดลงเล็กน้อยแต่นาปรังนี่ก็จะลดลงเยอะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับครับก็
ครับวันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับคุณเอกราชตรีภพครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการผลิตและการตลาดสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับพักกันก่อนครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจต่างประเทศครับ